สวัสดีค่ะพันไม้ราคาถูกหลากหลายพันธุ์ที่ไร่จอมแสงนะคะ เพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูน้อยหน่าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูทรงผลของน้อยหน่าต้ามู้นะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆดูค่ะ น้อยหน่าต้ามู้เนี่ยเป็นน้อยหน่าที่ เนื้อฝ้ายนะคะ รสชาติหอมหวานเม็ดน้อย เป็นน้อยหน่าตาใหญ่นะคะ เพื่อนๆสำหรับคนที่ชอบปลูกนี้สะสมพันธุ์ได้นะคะ ปลูกกินนี่อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ ปลูกทำเชิงการค้าได้ยิ่งดีเลยนะคะ เพื่อนๆทำน้ำหนักได้ค่ะ รสชาติก็ไม่แพ้ใครเลยนะคะ เพื่อนๆเอ่อเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจต้นพันธุ์ก็ที่ไร่จอมแสงของเราอ่าจำหน่ายน้อยหน่าทุกสายพันธุ์เลยนะคะ เพื่อนๆอ่าต้นนี้ของเราเนี่ยเป็นต้นพันธุ์นะคะ อายุได้ประมาณสองปีเองนะคะ เพื่อนๆสองปีก็ติดผลให้เพื่อนๆแล้วนะคะ อ่าเพื่อนๆคะน้อยหน่าเนี่ยเป็นน้อยหน่าที่อ่าเป็นพืชที่เป็นเป็นเป็นผลไม้ที่ทนแล้งนะคะ ปลูกได้ทุกพื้นที่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ต้นพันธุ์อายุแค่สองปีเท่านั้นเอง ต้นพันธุ์เนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยปลูกบำรุงไว้เพื่อที่จะเอายอดมาเสียบพันธุ์ดีนะคะ เพื่อนๆอ่าเพื่อนๆท่านไหนที่ปลูกที่ที่ต้องการผลโดยเฉพาะเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ดกมากค่ะ นี่ขนาดเราปลูกเอาแต่ยอดไว้เสียบพันธุ์ดีนะคะ เพื่อนๆยังติดผลให้อย่างนี้เลยอ่าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักแชทมาหาแม่ค้าได้นะคะ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก พี่ตรีไร่จอมแสงอ่าหรือว่าจะทักแชทส่วนตัวมาก็ได้นะคะ เพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาดูอ่าทรงทรงผลน้อยหน่าเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ